ช่วงนี้มีเกม Free to Play น่าเล่นหลายเกมเลยนะครับ มี Path of Exile เนาะซึ่งเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ แล้วก็มีเกมนี้นะครับ Infinity Nikki เนาะแล้วก็ Marvel Rivals นะ ก็มี สาม เกมเนอะลุงแมวเอ่อเล่นหลักๆเนี่ยก็เล่น สอง เกมนะครับ คือ Path of Exile กับตัวเนี้ยนะครับ ตัว Nikki เนี่ยนะ สิ่งที่น่าสนใจคือเหมือนที่ทำวิดีโอไปคราวที่แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเกมนี้สนุกดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะติดขนาดนี้นะ เมื่อวานขณะที่ลุงแมวรอเล่นตัว Path of Exile ซึ่งจะเปิดตอนตีสองนะลุงแมวก็หยิบตัว Portal มานั่งเล่นนะครับ แล้วก็เล่นเปิดเกมนี้ โอ้โห รู้ตัวอีกทีอ่ะ เล่นต่อเนื่องไปประมาณเกือบสามชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ เฮ้ย สนุก <laughs> ไม่นึกเลยว่าเราจะเป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายของเกมนี้ด้วยนะ แล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆพบว่าโอ้ยเกมนี้มันมันมีอะไรมากกว่าที่ที่รับรู้มาที่พูดไปในวิดีโอแรกก็รู้สึกว่ามันมีเยอะแล้วใช่ไหมแต่ว่าโอ้โหจริงๆอันนี้มันมันมีเยอะมากนะครับ สิ่งที่ทำให้เกมนี้สนุกอันแรกเลยนะ คือมันมันมีอะไรให้ทำเยอะมากนะครับ มันเต็มไปด้วยกิจกรรมต่างๆมากมายนะ เท่าที่ลุงแมวเล่นมาตอนนี้นะจุดนี้ก็คือจะสามารถแบบว่าไปจับแมลงก็ได้นะครับ จะสามารถไปลูบขนสัตว์ก็ได้นะ มาทำชุดเราอะนะ ไปเก็บของต่างๆก็ได้นะครับ ไปตีมอนก็ได้นะ แล้วก็ส่วนที่มันเป็นแบบหนักมากๆเลยนะ ส่วนที่ให้เราแต่งตัวนอนนะครับ ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้อะไรนะ ก็ชุดก็เป็นแบบการสร้างความสามารถใช่ไหม แต่ว่าพอไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้โห ชุดเริ่มมาเยอะนะครับ แล้วก็มันจะเริ่มมีอารมณ์คล้ายๆกับว่าการจะได้ชุดนี้เนี่ย มันจะต้องไปเก็บของตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนอะ แล้วการเข้าไปในหน้าเมนูของการแต่งตัว โอ้โห มันเยอะมากนะ มันเยอะมากแบบละเอียดยิบนะครับ เปลี่ยนสีผิวได้นะครับ เปลี่ยนทรงผม พอลุงแมวเล่นไปถึงจุดหนึ่งอ่ะ ลุงแมวเลยรู้สึกเลยว่า อ๋อ ความสนุกของการเล่นบาร์บี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะ การเล่นแต่งตัวตุ๊กตา ซึ่งเราไม่เคยเล่นตอนเป็นเด็กนะ มันมี accessory ต่างๆมากมายเยอะไปหมดนะครับ แล้วก็เอ่อเราก็สามารถเก็บมาใช่ไหม แล้วก็เอามาแต่งตัว หรืออาจจะมีธีมของเราเอง ซึ่งจริงๆเขามีธีมไว้ให้ด้วยนะ เช่นธีมชนบท ธีมหรูหรา ธีมหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราอยากจะสร้างธีมของเราขึ้นมาก็ได้นะ เช่นตอนเนี้ยเรามาอยากจะสร้างแบบว่าให้น้องเขาเป็นแบบสาวน้อยสมัยใหม่อย่างเงี้ย จะทำยังไงนะ ก็ทรงผมแบบไหน หน้าตาแบบไหน ซึ่งตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ เอ่อ แล้วก็ยังคิดว่า เอ๊ะ มันจะไปหาพวกนี้มีไหมนะ องค์ประกอบประมาณไหนนะครับ แล้วก็มีเนื้อเรื่องด้วยนะ ซึ่งเนื้อเรื่องก็น่าสนใจนะ ไม่ได้แบนๆนะครับผมมีแบบเป็น chapter chapter ไล่ไปเรื่อยๆ มีระบบ quest นะ มีการเข้าไปในถ้ำแล้วก็ไป loot ของนะครับ แล้วก็ไปตีมอนนิดหน่อยนะ ตีมอนแต่ว่าไม่ยากนะครับ อันนี้แบบชิลๆมาก เป็นแบบโลกสบายๆเนอะ แล้วก็มีเรื่องราวเบื้องหลังที่เกิดขึ้น ซึ่งดูน่าสนใจอยู่นะ มีความดราม่า มีเนื้อหาอะไรอยู่นะ มาเล่นมาประมาณ สาม ชั่วโมงนะครับ ณ จุดเนี้ยยังไม่ได้เติมเงินเลยนะ เริ่ม เริ่มอยากเติมแล้วนะ แต่ว่ายังหาจุดเข้าไม่ได้ว่าจะเติมตรงไหนนะครับ พูดในอีกแง่หนึ่งก็คือเป็นเกมที่ ณจุดนี้สำหรับลุงแมวถือว่าโอเคมากนะ คือยังไม่ต้องเติมเงินก็ยังเล่นได้นะ แล้วแล้วเดาเอาเองนะว่าการเติมเงินเนี่ยน่าจะเป็นเรื่อง purely cosmetic นะ ไม่น่าเกี่ยวกับ ความสามารถพิเศษอะไรใดๆหรือเปล่านะ คิดว่าไม่ใช่ pay to win นะครับ คือมันเป็นแบบเรื่องแบบแต่งตัวสนุกสนุกเหมือนเราซื้อ accessory Barbie อะไรเงี้ยนะ มีโหมดถ่ายรูปด้วยนะ ซึ่งจริงๆว่าไม่เคยใช้โหมดถ่ายรูปในเกมมาก่อนนะครับ เกมนี้เป็นเกมแรกเพราะเขาหลอกให้เราแบบลองฝึกถ่ายรูปดูนะ แล้วก็เออมันก็สนุกดีนะ มันเป็นไฮบริดเนาะ เกมแฟนตาซีใช่ไหม เกมทำฟาร์ม เกมแต่งตัวเนาะ ปนอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีแอคชั่นนิดนึงนะ อ่าแอคชั่น อาร์ พี จี นะนิดนึงนะครับ ก็โอ้ ถือว่าเล่นเพลินทีเดียวนะ น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ลุงแมวเล่นได้ยาวๆนะ เป็น free to play ซึ่งนอกเหนือไปจาก Fortnite นะ จริงๆก็ไม่ได้มี free to play อันไหนที่เล่นอยู่เป็นประจำนะครับ อ่า ก็อันนี้น่าจะเป็นเกมที่ขึ้นมาได้นะ ใครที่หาเกมเล่นนะครับ แล้วก็อยากจะลองว่ามันเป็นยังไงนะ ลองลองได้นะ เพราะว่าเกมก็เปิดเป็น free to play แล้วนะครับ แต่ว่าก็อาจจะยังมีปัญหา performance หน่อยนึง แต่รู้ไหมว่าโอเคมาก แล้วที่สำคัญมีภาษาไทยด้วยนะ เล่นสบายมากนะครับ ใครยังไม่ได้ลองก็ไปลองกันได้นะ ลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่ถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขมากทุกท่าน สวัสดีครับผม